สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาออกหาเห็ดคือเก่าครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกงามๆเลยครับผม นี่ดอกหนึงครับผม โอ้ยดอกงามๆเลยครับ มื้อนี้ก็พ่วงมากครับผม เห็ดขมขลายครับ มื้อนี้สิมาถ่ายทำหาเห็ดครับผมสองเห็ด เห็ดผึ้งขาลายนะครับ นี่ก็อุ๊ ก็เห็นอยู่ครับเดี๋ยวก็มี เคลียร์น่าจะเคลียร์ได้เมื่อคืนครับ ครับผม ตัวนี้เคลียร์ถือครับ บ่ใหญ่แล้วครับผม เคลียร์ถือแง่มนิดหน่อยนี่ครับถือว่า คือมันไปเตะ ถือตัวเห็ดครับผมมันจะบ่ใหญ่ครับ เมื่อคืนฝนตกครับผม อยู่ป่าเห็ด ก็ได้ที่เขามาหาเห็ด ฝนไล่ครับ แต่กลับบ้านมาซื้อครับผม ครับเห็ดเป็นอะไรครับผม ครับ ดอกไม้ครับผม น้อยๆอยู่ครับ เกิดห่างๆครับจน ได้ห่างๆบ่ค่อยพ้อหมู่ใหญ่ปานใดครับ เสียงเครื่องบิน ปล่อยแล้วครับผม พ่อมองละดอกสองดอกครับ เห็ดดอกกำลังงามครับผม ผู้ใดเขามาเบิ่งก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเด้อช่องบ่าวจมนครครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งหลวงเฮือนครับผม ดอกงามๆครับ เห็นอยู่ดอกเดียวครับผม บ่มีหมูเลยครับ นี่ครับผม ไอ้พวกคาเฟ่ได้ล่ะ นี่ครับผม ดอกงามๆครับ เกิดผู้เดียวพอหรอ <coughs> ดู เห็ดสนิมีแต่ดอกงามๆครับผม เห็ดเบื่อครับ มีแต่เห็ดเบื่อ ครับผมดอกหนึ่งครับ ขายาวๆอย่างไงครับอวบๆเลยครับ โอ้ยจังเบอร์วะ นี่ครับ ออกก็ออกดอกเดียวครับผม เทสติดฟังไว้ฮะพ่อพ่อครับ เทสอีโกยครับผม ครับ เห็ดเพิงครับผม โอ้ยมันนี่ออกห่างกันแห้งครับ มองระดอกครับผม หายากครับนี่ มันมีเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย ตามระบบแล้วครับพอเห็ดตัวใดก็เก็บครับ เห็ดของครับคือเก่าครับผม มันนี่คือสิมาที่เห็ดขมเด้อเนาะ เห็ดเผือกคาราไปซอย ครับพอยนะครับผม ขาลายครับ เห็นดอกเดียวครับ ดอกเดียวดอกเดียว หมูอยู่ซ้าย อยู่ห่างๆสิเนาะบัดนี้เนาะ ที่มาขายลายสายสิก ดอกใหญ่งามๆนะครับ อู้ จัมโบ้จัมโบ้ เห็ดผึ้งหวานครับผม ครับ เก็บเนี่ย หาหมูก่อน เก็บไปเลย หาหมูก่อน ดอกงามปะ อู้ขายาวเลย หาหมูหาหมู ไม่พอเห็ดผึ้งหวานอยู่หันที่จะดอกน้อยๆ ครับเห็ดผึ้งกับแป้งครับผม เห็ดดอกเดียวครับ ครับ พออีกแล้วครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับ เพื่อสีห้าพอ ยางจุดเมื่อยครับ ออกมองละดอกครับผม มองละดอกสองดอกออกบ่หลาย ตัวนี้เป็นเห็ดเผืองอีโกยครับ มื้อนี้เห็ดออกบ่เป็นกลุ่มเลยครับ ออกห่างๆ
เขาไม่ว่างเขาไม่ยุ่ง
ครับ เห็ดดอกเดียวแล้วครับ
เขาไม่ว่างเขาทำงานอยู่แล้วเขาก็วางสายไปเลย
พออีกแล้วครับดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับผม ออกห้างแห้งครับวันนี้ กันออกติดๆกันคือสีดีครับ ที่ออกห่างกัน มองละดอกครับผม พอแล้วครับผม เห็ดผึ้งขาไล่ครับ พ่อมองละดอกกิลีครับผม สุดยอดสุดยอด อืม บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเพิ่งคาลายเท่ เฮ็ดเพิ่งคาลาย พ่อมรดกครับ โอ้หมอนี่เฮ็ดออกห่างแห้งครับผม เฮ็ดออกแบบ หายากก็ว่าได้ครับ บ่ได้ออกเป็นกลุ่มเลยครับ ออกแบบห่างๆ หาหมู่กับบ่พ้อ เฮ็ดไม่ได้ดอกน้อยๆครับผม อ่า เพิ่งข้าวแป้งครับ พออีกแล้วครับผม ดอกงามๆครับ ดอกห่างกันหน่อยหนึงครับผม ครับผมนี่ก็เศร้าแน่แล้วครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าครึ่งครับ ก็มาสิกลับบ้านก่อนนะครับผม วันนี้ก็ได้ซ้ำนี้แหละครับ อืม ประมาณไว้เลยครับประมาณ วันนี้นะสิได้สองโลกว่าอยู่ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเด้อช่องบ่าวจมะนครครับผม ครับสวัสดีครับ